สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะก็มาพบกับช่อง UUBE อีกแล้วนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นอัปเดตใหม่ของเกม Avatar World นะคะ นั่นก็คือเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ Avatar World นะคะก็มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะทุกคนและในตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนัดคุณยายนะคะ ให้มาเจอกับคุณตาที่สถานที่ตั้งแคมป์นะคะ มาดูกันว่าคุณยายเนี่ยจะรับเราไหม มาค่ะเริ่มโทรกันเลย จุ๊บจุ๊บอืมสวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้ไปเจอกันที่สถานที่ตั้งแคมป์ได้ไหมคะ ประมาณช่วงเย็นๆค่ะ จริงเหรอคะคุณยายนะ งั้นไปเจอกันตอนเย็นนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ และในตอนนี้นะเราก็กำลังจะทำเซอร์ไพรส์ของคุณตาและคุณยายนะคะ เราก็จะให้พวกเขาสองคนนะคะ ไป Valentine's Day ด้วยกันค่ะ มาดูกันเลยว่าสถานที่ที่เราเตรียมงานไว้เนี่ยจะสวยขนาดไหน ไปดูเลยค่ะ โดยคลิปนี้นะคะก็จะไม่มีการหยุดคลิปเนาะ คลิปมันจะได้ยาวๆนะคะ เออทุกคนทุกคนดูตรงนี้สิ อันเนี้ยแบบอยากให้มันรีบอัปเดตมากเลยเพราะว่าฉันอยากได้เฟอร์นิเจอร์มากค่ะ โอเคค่ะเลิกพูดพร่ำทำเพลงและไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ มาค่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ทุกคนอันนี้คือชุดที่คุณตาคุณยายเปลี่ยนนะคะ และนี่คือคุณตาคุณยายของเราอย่าเพิ่งมาค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะกับการที่เราจะได้เห็นสถานที่จัดงานวาเลนไทน์ให้ดูนิดนึงแป๊บนึงนะคะทุกคน นิดเดียวแค่นี้พอดีเดียนี่ค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ แต่ก็ก็นะคะทุกคนในของในกล่องนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ จะมีเป็นดอกกุหลาบค่ะ สามารถแยกเป็นดอกเป็นดอกๆได้แบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวดอกกุหลาบนะคะ กดหลายๆครั้งนะคะ ก็จะมีกลีบกุหลาบออกมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชิงเทียนนะคะ น่ารักมากค่ะ แล้วเขาก็จะมีที่ใส่ดอกไม้กับตุ๊กตารูปหัวใจค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องช็อกโกแลตนะคะนี่ยำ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 ส่วนนี้นะคะเป็นของขวัญสุดพิเศษที่คุณตาจะมอบให้คุณยายค่ะ เดี๋ยวเราไม่บอกนะคะว่าคืออะไร เดี๋ยวทุกคนไปรอดูกันเองค่ะ ต่อไปมารีวิวชุดเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ มานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของชุดผู้หญิงนะคะ เราก็จะได้เป็นต่างหูผีเสื้อค่ะ น่ารักมาก แล้วก็ตัวเสื้อกับกระโปรงนะคะ เป็นสีชมพูแดงออกกุหลาบ แล้วก็รูปหัวใจนะคะ น่ารักสุดๆ ตัวรองเท้านะคะ ก็มีโบว์นะคะ ก็เป็นสีแดงด้วย น่ารักมาก แล้วก็จะมีสร้อยคอนะคะ ดอกสร้อยคอดอกไม้นะคะ อันนี้ก็สีชมพูมากเลยค่ะ ต่อมานะคะที่ชอบที่สุดคือเลยคือกระเป๋าค่ะ มันเป็นรูปแบบก้อนเมฆแล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่อันนี้ แล้วก็จะมีสายสะพายสีทองนะคะ ก็คือลุคของผู้หญิงเนี่ยสวยมากๆ ต่อไปของผู้ชายค่ะ ก็จะมีรองเท้าผ้าใบแบบนี้เลยนะคะ สีชมพูอ่อนๆค่ะ น่ารักดี แล้วก็จะมีเป็นเอ่อกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะ แบบออกแบบ เขาเรียกว่ากระเป๋าสานอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่ไม่คล้ายขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่แบบมันแอบเหมือนนิดนึง ส่วนตัวเสื้อกับกางเกงนะคะ ก็แมทช์กันมากๆเลยค่ะ อย่างน่ารักเลยค่ะในแต่ละตัวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเริ่มไปเริ่มกันเลยค่ะ ในตอนนี้นะคุณตาก็มาถึงแล้ว ยืนรอเลยค่ะ คุณตา ตอนนี้คุณยายกำลังจะมาแล้วนะคะ โอ้จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวตารอนะ และคุณยายก็ได้มาแล้วค่ะ โอ้ อะไรเนี่ย นี่มัน น่ารักมากๆเลยจ้ะ เราทุเราทั้งสามคนเตรียมสถานที่นี้ให้คุณตาและคุณยายนะคะ <coughs> นี่เป็นการเดทครั้งแรกของทั้งสองคนค่ะ ก็จะเริ่มจากการให้ดอกไม้นะคะ อันนี้ให้นะ โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะ ท่าทางที่เขามีนะอย่างน่ารักเลยค่ะทุกคนค่ะ มาดูของขวัญสุดพิเศษกันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังทุกคน นี่เป็นสร้อยคอรูปหัวใจน่ารักมากๆเลยค่ะ คุณยายลองใส่ดูสิคะ ว้าว สวยสุดๆเลย เหมาะกับเธอมากเลยนะ ใช่ๆ สวยมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างเลยคะทุกๆคน และนี่นะคะก็คืออัปเดตใหม่ในเกม Avatar World นะคะ น่ารักสุดๆเลย ใครที่ชอบ ใครที่ชอบการเซอร์ไพรส์นะคะ หรือชอบการเข้าธีมเนี่ย มาที่เกม Avatar World ได้เลยนะทุกคน มันแบบน่ารักฝุดๆเลยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะ เราก็ยังคงลงคลิปอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราจะลง สามวันครั้งค่ะ อาจจะไม่นานเกินไปใช่ไหมคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ ดูค่ะ ต้องดูนะคะ ถ้าทุกคนดูเนี่ยจะโคตรดีใจเลยค่ะทุกคนค่ะ งั้นไปละค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ จุ๊บ มั่ว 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 คลิปนี้สั้นมาก สั้นฝุดๆ